แจกบ้างก็ดีค่ะรวยจะตายกูแจกตลอดจ้าไปอยู่ไหนมาจ้า กูแจกตลอด กูแจกน้ำพริกเนี่ยเป็นพันๆกระปุกกูจะบอกให้ แต่แค่กูไม่แจกคนสันดานแบบมึง กูเลือกแจกคนที่ควรแก่การแจกจ้า แต่สันดานแบบนึงอ่ะกูไม่แจก จบเนาะ ชั่วๆอย่างมึงนะไม่ต้องเอาหรอกของฟรีอ่ะไปหาซื้อแดกเอาเองทำงานยันตาย โอเคเนาะ กูไม่ให้สันดานอย่างมึง ชีวิตกูมีแต่แจกชีวิตกูมีแต่สละกูมีแต่บริจาค ไม่ใช่ชีวิตกูมีแต่เอา กูให้ตลอดทุกรายการที่กูไปออกกูส่งน้ำพริกไปทุกรายการ เขาจะเชิญไม่เชิญแต่กูเคยเจอกูส่งหมด ลูกศิษย์กูมาบ้านกูก็แจก กูไปไหนกูเอาน้ำพริกไปแจกหมด สู่รู้มากแหมรวยจะตาย มึงน่ะชีวิตน่ะหัดแจกทำอะไรเป็นประโยชน์กับชีวิตกับสังคมบ้าง ไหนเหรอที่บอกว่าแจกไม่เห็นได้เหมือนคนอื่นเลยก็กูไม่แจกคนชั่วๆแบบมึงก็กูพูดอยู่นี่ไง อีสายใยรัก กูว่าไอ้นี่สายใยนรกมากกว่าไม่น่าใช่สายใยรักอะนะ อีนี่น่าจะสายใยอาฆาตพยาบาทมาดร้ายสายสะดือ สายรกก็กูบอกแล้วกูไม่แจกคนชั่วอย่างมึงกูแจกเฉพาะคนดีๆกูเลือกทำบุญ การทำบุญต้องเลือกเนื้อนาที่ดี กูไม่ทำกับมึงนะอีสายสะดือ คนอย่างมึงกูไม่ทำกูทำทำไมทำไปแล้วไม่ได้กูจะแจกคนประเภทมึงทำไม ตึกถล่มกูก็เอาน้ำพริกไปแจกเป็นร้อยกระปุก เนี่ยตึกถล่มเนี่ย ไอ้แผ่นดินไหวเนี่ยกูเอาไปแจกเป็นร้อยกระปุก ที่มึงไม่ได้เพราะมึงสันดานไม่ดีคนสันดานดีๆเขาจะเหมาะกับน้ำพริกกูน้ำพริกกูต้องคนดีๆแดกคนชั่วๆอย่างมึงแดกไม่ได้ อีสายสะดือ ไม่ใช่สายใยรักนะสายสะดือ ทำไมต้องสายสะดือใช่ไหมตัดทิ้งอย่างเดียว ต้องตัดทิ้ง เกิดออกมาปุ๊บต้องตัดทิ้งเดี๋ยวนี้เก็บไว้ไม่ได้ ตัดทิ้ง ถ้าไม่ตัดทิ้งตาย มึงนึกออกไหมต้องตัดทิ้ง และสายสะดือว่าตัดยากหรือตัดง่ายตัดยากมากเหนียวสุดๆอีคนประเภทนี้จะเกาะเหนียวมากไม่ยอมปล่อยตามจองล้างจองผลาญไม่เลิกพยายามตัดเท่าไหร่ก็ไม่ขาดไม่ยอมขาดเหนียว เนี่ยอีสายสะดือ กูเปลี่ยนชื่อมึงใหม่นะอย่าชื่อเลยสายใยรักให้เปลี่ยนเป็นชื่อสายสะดือ เพราะมึงเหนียวแน่นมากกับความชั่วของมึง เหนียวเหลือเกิน โอเคเนาะ